ไอ้จุกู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 มือขอมือยายกันขอมือยายหน่อยขอมือคุณยายหน่อยทำไมอะลูกงอนอีกแล้วอืมหนูต้องไม่งอนสิคะ
นี่คือหน้างอนเหรอ
คุณยายเลยคุณยายเลยคุณยายดูคะดูเต็มเลย ไม่เป็นไรนะลูกนะยายเช็ดแป๊บเดียวเนาะไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะคะ คุณยายเช็ดแป๊บเดียวนะคะ
ดูตาดูตา
ดูตาสิ
อ้อนวอน
เอาหนูยาย
เปล่าโกรธ
ไม่อยากให้ทำเลยยายคิวเบื่อคิวเบื่อทุกสิ่งทุกอย่าง
ขั้นตอนเช็ดหูมียังไงบ้างคะ
คิวเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยยายขับหูคิวไปได้ไหมอะ
คุณยายขั้นตอนเช็ดหูทำไงบ้างคะ
อะไรนะลูก
ขั้นตอนเช็ดหู
บอกไปแล้วในคลิปที่แล้ว
อ๋อ
เราบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะพี่คิวนะ
แต่ดูตานางตอนนี้ ปลื้อมากเลย
คิวได้บอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมลูกคิวจะไม่บอกเยอะ คิวจะไม่บอกเยอะ คิวจะบอกแค่นั้น
ทำไมอะคะ
เพราะว่าคิวเบื่อ คิวเบื่อครับ เบื่อมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยที่นั่งนั่งอยู่แถวเนี้ยคิวเบื่อใช่ไหมลูกคิวอยากจะไปกัดกระดูกใช่ไหมลูก
พี่บอลคะฝันกลางถุงไว้ให้เลยนะคะ พี่แค่หยิบมา
เดี๋ยวคุณยายดูแป๊บเดียวครับ คุณยายดูแป๊บเดียวเนี่ยน้องไหลออกมาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยน้องไหลมาไม่อะพี่พี่กวางน้องมาอีกแล้วนะลูก
นี่น้องเลย อืม
เอ้ย
มาอีกแล้วลูกมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
ต้องกินยาอีกแล้วป่ะคะ
สงสัย
ลูกอย่าหลบสิลูก
ยาที่กินน้ำเยอะๆนะ
อืม
ใช่ นางผอมเหมือนแล้ว
หอมอยู่พี่กวาง
สงสารหนูลูก
ที่
ที่จริงมันต้องหายแล้วอะ
แปะได้แล้ว
สะบัดแล้วลูกสะบัดแล้วสะบัดลูกสะบัดอีกลูกสะบัดอีกลูกสะบัดอีกครับสะบัดอีกลูกสะบัดอีกครับสะบัดแล้ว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 ลูกสะบัดแล้ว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 
เขาจะจ้างขนาด
ตอนนี้เขาทำเหมือนเป็นไอรีสอร์ทแบบเป็นแคมป์อ่ะแล้วจะทำพวกเก้าอี้
เก่งพี่คิวเก่ง
เก้าอี้โต๊ะอะไรเงี้ย
เราได้ออเดอร์เยอะป่ะคะ
ก็
สะบัดแล้ว
ถ้าทำก็หลายชิ้นอยู่เหมือนกัน
หรอไอ้นิ่งชอบ
นี่ไงเป็นน้องเนี้ย
พอไม่มีวันนั้นก็พูด
อืม
มันเงียบจังอะเห็นปะนิ่งชอบนิ่งทำหน้าไปแล้ว
ทำอย่างนี้ได้ไหม
บ้า
เนี่ย
เหรอ
เห็นไหมล่ะเห็นหนองไหม
อย่างเงี้ยอาทิตย์ละร้อยทัวร์เลย
อย่างเงี้ยนะ
อืมครอบครัว ไม่ค่ะป๊าป๊า
ทุกคนเป็นกำลังใจให้กิว ในการเช็ดหู
พี่กวางก็มันถ่ายพี่ด้วยนะ
ทำไมนะ
ก็มันถ่ายพี่ด้วยนะเมื่อกี้
โดนลิขสิทธิ์ด้วย
อะไร
ถ่ายพี่ตอนนั่งคุยรับออเดอร์
เนี่ยแมลงกัดหมดเลย
สะบัดน่ากลัวมาก
ต้องให้สะบัดว่าใส่ยาเข้าไปต้องสะบัด
Garage on
คุณยายดูก่อนให้คุณยายดูก่อน
Turn garage on.
พี่คิวเย็นนี้อีเหี้ยเย็นนี้คุณยายจะให้คุณยายดูก่อนว่าเย็นนี้คุณยายจะหรอตอนนี้คุณยายก็ไม่เสร็จสิจ๊ะใช่ไหมคะเออพี่คิวมันเก่งเว้ยเฮ้ยพี่คิวมันเก่งเว้ยเฮ้ยพี่คิวมันเก่งเว้ยเฮ้ยให้คุณยายดูก่อนลูกคุณยายมองไม่เห็นจ๊ะเออเก่งเหรอเก่งเก่งเก่งเดี๋ยวคุณยายเช็ดให้เก่งเก่งครับเก่งเก่งครับเดี๋ยวคุณยายเช็ดนะครับคุณยายเช็ดนะเฮ้ยยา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 ยเบื่อ ไอ้กิวเบื่อ ไม่ใช่ยายเบื่อ กิวเบื่อมนุษย์ทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก
นี่ที่กิวไม่ลุกหนีเพราะว่าอะไรแม่
นะโดนล็อก
โดนล่ามไว้
โดนล่ามไหมอ๋อไม่ไม่ธรรมดาไม่ต้องล่ามนะเอาถามพี่กวางเลยช่วงที่นางเป็นเยอะนะไม่ต้องให้ล่าม
อ๋อ
กิวบอก อย่านะกิวกำลังหงุดหงิดนะพี่กิวกำลังหงุดหงิดนะ
โอ้ไม่ไม่แกล้งละไม่แกล้งละไม่แกล้ง
หงุดหงิดตลอด
ทำไมเท้าหน้าใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอ่ะ
เท้าหน้าใหญ่อะหน้าใหญ่อะครับ
อย่างนั้น นึกว่าเท้ายีราฟ
หรือเท้ายีราฟหรือแก๊บหรือเท้ายีราฟหรือแก๊บเอ้ย
จะไป
ไหนคุณใหญ่ดูโอ้ยไปดูคุณยายดูโอ
แต่ไป้ไหน
ยดูสายตาอ้อนวอนแม่
ไม่เคยไกล
อ้อนวอน
เปล่าโกรธ
ว่าทำไมลูก
อยากให้เสร็จเร็ว
ใช่
กุญแจรถอยู่ไหนอะแฟน
ไม่รู้
บนห้องก็ไม่มี
ก็ตั้งอยู่ตรงนั้นแม่ก็ยังเห็นอยู่เมื่อกี้
อันนี้กุญแจลูกค่ะ
ไม่ค่ะกุญแจพี่กวางอะเสียอะไร
นี่ สีดำ
เดี๋ยวยายลองหยุดใส่ยาดูมั้งไหมลูก
เช็ดเฉยๆอะเหรอคะ
อืม
วากีน้องของวอมเบรส
เดี๋ยวคุณยายดูก่อน
โอ้
ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะข้างนี้สะอาดเห็นไหมไม่ไม่เหม็นนะลูกอืม
เขารำคาญอยู่ก็
ๆรำคาญ
รำคาญก็ อ๋อเคลิ้มเคลิ้ม
ยายไม่มาวันเดียวหูเน่าเลยอืม
ตาแดงก่ำเลยอะ
คลิปนี้ขอแสนวิวนะลูก
อะไร
พี่กวางก็ห
อะไร พี่ก็หากินกับหมาหากินกับหมากินวะคุณยายไม่ให้นะ
คุณแย้เป็นผู้จัดการนะ
คุณยายไม่ให้นะเ
ยายให้นะคะ
กู
ห็นไหมบอกแล้วเขาคงหงุดหงิดลูกเชื่อแม่ยังล่ะ
เขากัดก็แล้วก็
เขาหงุดหงิดเขาหงุดหงิดไม่เอาหรอกอย่าไปทำ
เขาน่ารัก
หงุดหงิดลูกอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเดี๋ยวมาอย่าอย่ายุ่งอ่ะนี่อย่ายุ่งกับผมนะผมหงุดหงิดอยู่นะ
น่ารักเนาะ
เมื่อไหร่ยายจะนวดหูอะคะ
นางหงุดหงิดละ
หงุดหงิดเนี่ย
เรา จะโดนแง้มละ
เห็นไหม
เราหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เอาไว้คลิปหน้าดีกว่า
ได้ยินเห็นเห็นเขี้ยวงอกไหม
บ๊ายบาย
ทำไมยายเมื่อวานคุณปู่จูบด้วยค่ะ
เอ็นดู
คุณปู่จุ๊บ